สวัสดีครับ
จะมาดูอะไรเนี่ย
เยอะมากเลย
ดูไดโนเสาร์โอ้โหแดดร้อนมากเลยไปไป ไปเลย
ไป
ไป เขาจะมาดูอะไรเนี่ย
ดูไดโนเสาร์
ดูไดโนเสาร์โอ้โห
เสาร์โลก
อ่าเดี๋ยว ซื้อบัตรก่อน
เรา ตัวยาวตัวยาวมาก
ไดโนเสาร์
ตัว
เป็นไง
ยาวนะ ดูนู่น นี่ เลเตอร์
ไหนมาดูหน่อย โอ้โห ไปเข้าไปเลย โอ้โห ดูซิเนี่ยมันชื่ออะไรบ้างบอกหน่อย โอ้โหร้องใหญ่เลยอ่ะ ดูดิตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยเนี่ย
ทีเล็กกับทีเล็ก
เนี่ยไอ้ทอสเนี่ยตัวใหญ่นี่อะไรเนี่ย
เราขยาว
คามาลาสลัด โอ้ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวอะไรอะทอส อะ ม้า ไหนมาดูดิใกล้ๆดิ มีเสียงเหรอ อะ นี่อะไรสิงโตกับอะไร แพะเหรอ ตัวอะไร เออนกอะไรนะนกกระจอกเทศหรือเปล่า อ้าวดูไดโนเสาร์เหรอ มันชื่ออะไรเนี่ย ฮะ อะไรนะ
ดิโมโฟดอน
ดิโมโฟดอนเหรอ
ดิมอดิมอ
ดิมอร์โฟดอน
มันไม่มีอ่ะ
มันมีเสียงด้วยนะ
ยืนตรงนั้นก่อนยืนตรงฟ้าก่อน หันหน้ามาครับ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเสียงอะไรอ่ะ
นก
โอ้โห
ไม่ใช่ โอ้
ไหนอ่ะ โอ้โห
ยืนตรงนี้แหละยืนตรงร่ม
มีสัตว์ด้วยนะ
อ้าวทอดมาดูนี่
เจ๊
อะไรเนี่ย
เจ๊
ทีเล็กเหรอ
ใช่
โอ้มันเคลื่อนที่ โอ้ยมันเดินได้หรือเปล่าเนี่ย
ตัวแรกด้วยนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แม่ไดโนเสาร์
ใกล้ใกล้ใกล้ เอา mini heart ให้เขาหน่อย mini heart ทำไง
โอ้ไปจับมันได้ไหมเนี่ยมันจะกัดหรือเปล่า ฮะ เนี่ย มันอ้าปากอยู่เนี่ยชื่อตัวอะไรนะไทรเซราทอปส์เนี่ย อ๋อไทรเซราทอปส์ โอ้ยนี่อะไรเนี่ยสติเลโคซอรัสสติเลโคซอรัส โอ้ สวัสดี สวัสดีไดโนเสาร์ดิ
มายืนตรงร่มนี่ โอเค หันหน้ามา อุ้ยไข่แตกมาฟักตัวแล้ว แล้วหันหน้ามา
ตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันชื่ออะไรนะ
มาเจอขอนแก่นแน่เนี่ย
ภูเวียงโกสลัสเหรอ มาจากไหนในไทยนี่เหรอ
แก่นหรือเปล่า
มาจากขอนแก่นเหรอภูเวียงอ่ะ เป็นไงตัวใหญ่ไหม โอ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ทีเล็ก เป็นไงเยอะไหมไดโนเสาร์ ไป Bye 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 ไดโนเสาร์เร็ว กลับแล้วนะ มาทางนี้กลับทางนี้นี่ อ้าว หันหน้ามาสิ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ปะ ปะ bye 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 ไดโนเสาร์ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะครับ ไป แดดร้อนมาก
อันนี้มันอะไรนะ